ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงาน Great Wall Motors ที่ระยองครับ เพื่อมาชมการผลิตและรวมไปถึงสัมผัสเจ้า SUV Subcompact น้องใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ นี่คือ Haval Jolion ครับ มาดูกันว่าฟีเจอร์ในคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันครับ สำหรับ Haval Jolion ถือว่าเป็นรถ SUV Subcompact ที่มาร่วมลงสมรภูมิตลาดรถยนต์ที่ต้องใช้คำว่ากำลังเติบโตและดุเดือดมากๆ นั่นก็คือ SUV Subcompact นั่นเอง ในตลาดมีใครบ้าง Toyota Corolla Cross เอ็ม จี แซด เอส อ่าอันนี้ก็เข้านะครับ แล้วก็ยังมีตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Honda เอช อาร์ วี นะครับ Nissan Kicks e-Power และรวมไปถึง Toyota ซี เอช อาร์ ซึ่งอันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับตลาดนี้ แน่นอนว่าในแง่ของงานดีไซน์จะมีความคล้ายๆกับ Haval เอช ซิก นะครับที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่เขาเรียกว่าเป็น Star Matrix ซึ่งการตกแต่งเนี่ยจะแตกต่างจากตัว เอช ซิก ตรงที่ว่าตรงที่เป็นพื้นเนี่ยจะเป็นสีดำถ้าเป็น เอช ซิก เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่ว่าชิ้นเล็กๆต่างๆเนี่ยจะมีโครเมียมประประเพิ่มความสวยงามเข้ามาด้วยนะฮะและส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Full แอล อี ดี โอ้โห Full แอล อี ดี ก็คือไม่ว่าจะตัวชุดไฟหน้านะครับไฟต่ำไฟสูงรวมไปถึงไฟเลี้ยวจะเป็น แอล อี ดี นี่แหมจังหวะพอดีเลยก็คือนี่ฮะตัว Daylight คือว่ายาวมากๆ feel เหมือนเคียวเกี่ยวข้าว ยาวมากนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆด้านข้างก็จะพบว่าล้อที่ใช้เนี่ยจะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับใส่ยางตัว Goodyear Triple Max ทู ไซส์ยาง สองสองห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด และแน่นอนว่าคันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลก เพราะว่านี่คือ Haval Jolion ที่ใช้ขุมพลัง Hybrid ซึ่งแน่นอนว่าใน Great Wall เองก็ประกาศอย่างชัดเจนครับว่าเขาจะมีแผนในการเปิดตัวรถประเภท เอ็กซ์ อี วี ซึ่งนั่นก็คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะ Plug-in Hybrid อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่ง Hybrid ซึ่งแน่นอนนี่คือโมเดลที่สองที่เปิดตัวในประเทศไทย แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในโลกด้วยที่ขุมพลัง Hybrid นี้เปิดตัวในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน และผลิตที่โรงงานระยองนั่นเองครับ ส่วนด้านข้างก็แน่นอนกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องรอบคันให้ด้วย งานดีไซน์จะมีความคล้ายๆกับ SUV แต่แน่นอนว่าเป็นการผสมผสานความเป็น SUV แล้วก็มีความเป็น crossover ฉะนั้นการใช้งานก็จะรองรับทุก activity ไม่ว่าคุณจะใช้งานในเมือง หรือคุณวิ่งนอกเมืองก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ ตรงกาบด้านข้างโครเมียมเนี่ยจะมีคำว่า Haval ซึ่ง H เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบทันสมัย แต่คำว่าตัว Haval เนี่ยตัว A หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นแนวคล้ายๆแบบคลาสสิก ซึ่งมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความผสมผสานกัน คือมีความทันสมัยแล้วก็เข้ากันได้ทุกคนครับ ไฟท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า แอล อี ดี นี่คือยาวมาก แล้วก็มีแบชฮาวาลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ก็คือฮาวาลก็จะ ใหญ่ๆ แล้วก็มี Jolion แล้วก็มีตอกย้ำว่านี่คือ Hybrid ก็คือ เอช อี วี นั่นเอง แล้วก็คำว่า Great Wall ส่วนด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุด ด้านหน้าก็มี สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้านล่างมีครีบระบายอากาศด้านล่างด้วย อ่ะ ดูด้านท้ายสักนิดนึง จะบอกว่าคันนี้ฝาท้ายเป็นแบบอัตโนมือนะครับ นี่ แต่ว่าการผ่อนแรงอะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ สังเกตก็คือเนี่ยคุณกดปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บ กลไกจะมีความคล้ายๆกับไฟฟ้าแต่จริงๆแล้วนี่คืออัตโนมือนะครับ ไม่ต้องมานั่งเซตอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ แล้วก็มีชุดป่ายางนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า Haval Jolion คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้ จะมีเพียงแค่ชุดป่ายางนะครับ ซึ่งกรณีถ้าเกิดยางรั่วยางอะไรก็ใช้อันนี้เป็นการชั่วคราวแล้วค่อยขับกลับไปสู่ที่ศูนย์บริการนะครับ นี่คือภายนอกภาพรวมของ Haval Jolion เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อว่าเป็นอย่างไรครับ นี่ เรามาอยู่ภายในห้องโดยสารของ Haval Jolion นะครับ นี่พยายามที่จะทำให้ชื่อของคันนี้ติดปากให้มากที่สุด พยายามอย่างที่สุดนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าหน้าตาและรวมไปถึงการตกแต่งจะมีความละม้ายคล้ายกับ เอ ซิก แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้คือมีการเพิ่มปุ่มต่างๆ เพื่อที่จะให้ในเรื่องของการใช้งานดูเป็นมิตรกับผู้ใช้มากขึ้นนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นในส่วนของเครื่องเสียง แล้วก็รวมไปถึงจอ แต่สิ่งที่เราบอกได้ก็คือตัวจอเนี่ย ส่วนที่เป็นผู้ขับขี่จะได้ขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็มี เอช ยู ดี ด้วยก็คือ Head Up Display นะครับ ส่วนด้าน Entertainment ก็คือด้านความบันเทิงเนี่ยจะเป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็รองรับแอป Joox ด้วย มีระบบนำทางภายในตัว ซึ่งก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์พื้นฐานของ Haval นะครับ แล้วก็แน่นอนมีการใบ้ไว้ว่ามีตัวช่วยจอดอัตโนมัติด้วย เราต้องรอดูว่าคันจริงจะมีออปชันอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็สามารถบิดหมุนได้ มี Wireless Charger นะครับ ที่วางแก้วน้ำวางได้หนึ่งแก้วใหญ่ๆนะครับ ส่วนพวงมาลัย ปรับได้สองทิศทางนะครับ ก็เอาเข้าจริงแล้วมันควรจะเป็นสี่ทิศทางได้ก็ เป็นสี่ทิศทางได้ก่อนเนี่ยบ่ได้เด้อบ่ได้ ส่วนวัสดุเนี่ยต้องบอกว่านุ่มนะ มีความคล้ายๆกับ เอ ซิก แต่ว่าในแง่ของผิวสัมผัสเนี่ยต้องยอมรับว่า เอ ซิก ทำได้ซอฟต์กว่านิดนึงนะครับ แต่ในเรื่องของการตกแต่งก็ต้องยอมรับว่าคันนี้ตกแต่งมาสวย และเบาะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคู่หน้าเนี่ยไม่ได้เป็นไฟฟ้า อ้าว แต่ว่าด้านไฟฟ้าเนี่ยจะมีเพียงแค่คนขับเท่านั้น ซึ่งคนขับสามารถปรับได้หกทิศทาง ส่วนด้านผู้โดยสารจะเป็นปรับมือทำได้สี่ทิศทางนะครับ มีกล่องเก็บของตรงกลางคอนโซล แล้วก็มีตัวกล่องเก็บแว่นนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ใหญ่ใช้ได้แล้วก็สามารถกดซันรูฟได้นะครับซันรูฟเนี่ยเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ก็คือไม่ต้องมาใช้มือดึงนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ม่านแยกม่านนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง คันนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับอำนวยความสะดวกได้มากสำหรับตัว Haval Jolion นะครับ ต้องบอกว่าด้วยเวลาอันจำกัดแล้วก็รวมไปถึงเทคนิคต่างๆ เราก็เลยอาจจะยังเล่นไม่ได้มากแต่ รอวันที่รถเปิดตัวเราจะเล่นฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ อย่างจัดเต็มแน่นอนครับ ส่วนผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ต้องบอกว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร แล้วก็หุ่นไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนต้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าพื้นที่ในส่วนของพื้นที่วางขาเนี่ย legroom เนี่ยค่อนข้างกว้างนะ พอ สามารถนั่งไขว่ห้างได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราลองนั่งหลังตรงอ่าก็พบว่า ความสูงของ headroom เนี่ยถือว่าเหลือเยอะอยู่นะ นี่ มีที่พักแขนใส่แก้วน้ำได้สองจุดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของการวางแขนและนั่งเนี่ย ถ้าเรานั่งถูกหลักนะ โดยปกติ เฮ้ย ได้นะ เอาจริงๆนะ pattern เนี่ยคือได้เลยนะ มันไม่ได้ห่อเหี่ยวแบบ ไอเนี้ยดูดีอ่ะ แล้วคือการประกอบคือแบบ มันได้ เนี่ยมันได้ มันได้เลยเนี่ย แล้วก็ด้านหลังมีช่องแอร์ให้นะครับ พร้อม ยู เอส บี สอง ช่อง ซึ่งก็ถือว่าเป็น อุปกรณ์มาตรฐานไปละ แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ ซึ่งวิธีการพับก็คือมันจะมีตะขอเนี่ยฮะ ตะขอดึงตรงนี้ นี่ มันอาจจะไม่ได้ราบเรียบนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเราเป็นต้นไม้ยาวๆนะฮะ ต้นไม้ยาวๆก็ ก็ได้นะครับ เป็นอะไรดี เป็น wakeboard อ่ะ อันนี้เป็น wakeboard นะครับ หรือจะเป็น ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาอาจจะจะมีความแบบว่า เบี้ยวเบี้ยวหัวนิดนึง แต่ก็ <laughs> ใช้คำว่า ได้หมดครับ เอาจริงๆ การจุของของตัว Jolion ถือว่าทำได้ แล้วก็ไม่แย่นะ เอาจริงๆ แต่ในแง่ของของใหญ่ๆ อาจจะใส่ลำบากนิดนึง ก็อาจจะต้อง ใช้วิธีการพับเบาะช่วยนะฮะ เออว่าแต่ ผมจะลงยังไงวะเนี่ย
ก็ลงมาสิก้าวลงมา
โอ้โอเค โอเค
อ่ะปิดได้เลย
สำหรับเครื่องยนต์ของ Haval Jolion นั้นจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร แน่นอนว่าเครื่องยนต์ตัวนี้จะมีความละม้ายคล้ายกับ Haval เอช ซิก มีความคล้ายคลึงอย่างไรก็คือเป็นระบบ hybrid เหมือนกัน แต่คันนี้ไม่มีเทอร์โบครับ ดังนั้นพละกำลังที่รีดออกมาจะรีดมาได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ดี เอช ที ซึ่งเป็นคันเกียร์แบบไฟฟ้าแบบเดียวกันกับ Haval เอช ซิก ครับ โดยชุดระบบ hybrid ของ Jolion คันนี้ก็จะเชื่อมไปกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ซึ่งทาง Great Wall ยังไม่ได้บอกในเรื่องของความจุของแบตเตอรี่นะครับ ฉะนั้นเราก็คงต้องรอในวันที่เจ้าสิงโตน้อยคันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เราจะได้ทราบในเรื่องของสเปคที่แท้จริง สำหรับ Haval Jolion ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสเปคต่างๆเนี่ยในวันที่เรามาชมคันจริงเนี่ยมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเต็มทาง Great Wall บอกว่าช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ เราจะได้สัมผัสคันจริง และได้ทราบรายละเอียดทั้ง ข้อมูลฟีเจอร์ต่างๆ ราคาและรุ่นย่อย ฉะนั้นอยากให้ทุกท่านติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง Great Wall Motors ทุกช่องทางครับ ทั้ง Facebook Twitter YouTube หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน Great Wall Motor ส่วนใครที่อยากจะสัมผัสคันจริง รอชมกันได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรถคันต่อไปครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsight Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight dot in dot th.